โอ้ย วันนี้กองโฆษณาเลิกเลทมากเลยอ่ะ
อืม
นาซีหิวหิว โอ้ย เนี่ย นาซีเขาง่วงมากๆด้วยอ่ะ ผู้กำกับแบบไม่เท่าไหร่นะแต่ลูกค้าดิให้ทำโน่นทำนี่อยู่ได้สุดท้ายก็กลับไปใช้เทคแรกแล้วจะให้ถ่ายหลายๆรอบทำไมก็ไม่รู้
อืม
ร่างจะพังแล้วเนี่ย ปวดหลังไปหมดเลย
นี่แนสซี่ไปถ่ายไก่ทอดมาเหรอ
รู้ได้ไงอ่ะ
ไก่ถูกเบลเลอร์
ถึงกองเขาจะเลิกเลท แต่ไก่ทอดเขาอร่อยจริงๆนะ
อืม
นี่ เนสซี่คัดเฉพาะส่วนที่ซอนชอบมาทั้งนั้นเลยเต็มถุงเลยเนี่ย
อืม
กินให้หมดนะ
กินก่อนเลยแนสซี่
กินคนเดียว ไม่อร่อยหรอก
อ๋องั้นกินกันเลยก็ได้มา อืม
ที่ใต้แสงตะวัน วันหนึ่งคงส่องมาโดนที่ฉัน